กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมร่วมศึกษาดูงานกับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้าที่เขาเดินทางไปที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะเราจะได้มีโอกาสเห็นการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์เพื่อช่วยทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ผู้เข้ารับการอบรมประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปทพรุ่นที่เก้าโดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาและผู้อำนวยการหลักสูตรปทพพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูลประธานนักศึกษาปทพเก้าและคณะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐพลตวงทองรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวต้อนรับและแนะนำบุคลากรพร้อมทั้งพาผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปทพรุ่นที่เก้ากลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธาราวงศ์วิริยางกูลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชฝ่ายวิศวกรรมบริการและอาคารสถานที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้เยี่ยมชมศึกษาดูงานอาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษาและตึกศรีสังวาลใหญ่หน่วยตรวจโรคศูนย์เวชศาสตร์การกีฬาภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดศูนย์ผู้บาดเจ็บกระดูกสันหลังภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดศูนย์รังสีวินิจฉัยห้องตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ห้องตรวจเพชรฝ่ายเภสัชกรรมใช้หุ่นยนต์ robot สำหรับส่งยาและศูนย์รังสีรักษา เอ็ม อาร์ ไลแนก นอกจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปทพรุ่นที่เก้าก็ได้มีโอกาสเยี่ยมชมศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านชีวโมเลกุลและฟีโนลศิริราชอาคารศรีสวรินทิราศูนย์หัวใจศูนย์วิจัยคลินิกและโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์และอาคารเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายพิเศษโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์พยาบาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานทางวิชาการแพทย์ วิจัย วิชาการการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง ค้นหาสรรสร้างสิ่งใหม่ๆสู่เป้าหมายองค์กรที่เป็นเลิศ โดยมุ่งสู่อนาคตด้วยผลงานที่เป็นเลิศ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีขึ้น เทียบเท่ากับมาตรฐานสากล และสร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ระดับประเทศ และระดับโลกต่อไปนั่นเองค่ะ การพัฒนาของโรงพยาบาลศิริราชจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เปรียบเทียบกันกับการพัฒนาของ Apple ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มีการสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อหนีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลศิริราชจึงจำเป็นต้องพัฒนานวัตกรรมด้านการแพทย์ เพื่อให้เป็นผู้นำด้านการแพทย์ และเป็นสถาบันเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องต่อไป นอกจากนี้โรงพยาบาลศิริราชยังเน้นการพัฒนางานวิจัยที่จะสร้างองค์ความรู้ด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่สามารถจะนำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจและพัฒนานโยบายสุขภาพของประเทศรวมถึงสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรด้านสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดให้บรรลุเป้าหมายประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพตั้งเป้าไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิริราชมุ่งเป้าจะเป็นสถาบันที่เป็นเลิศด้วยผลงานที่เป็นเลิศ และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะนำสุขภาวะมาสู่ประชาชน รวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตให้สังคมไทยและสังคมโลกต่อไปค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิทธิ์ วามวานิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชได้กล่าวว่า ศิริราชเป็นศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญที่ให้บริการในกลุ่มผู้ป่วยเฉพาะทาง อาจจะเป็นเฉพาะโรค หรือเฉพาะหัตถการที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ต้องสามารถส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีในการรักษา ส่งมอบความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานที่เป็นประจักษ์ โดยมีหลักฐานสามารถอ้างอิงได้ว่าสามารถพัฒนาสู่การรักษาที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆ มีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ผู้รับบริการนั่นเองค่ะ ส่วนการพัฒนานั้นในปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชได้มีการนำความอัจฉริยะของเทคโนโลยีต่างๆ มาพัฒนาระบบให้บริการด้านการแพทย์และการรักษาพยาบาล เพื่ออำนวยความสะดวก ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ตลอดจนสนับสนุนการทำงานแก่บุคลากรทางการแพทย์ และรักษาพยาบาลมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ตลอดจนสนับสนุนการทำงานแก่บุคลากรทางการแพทย์ และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศต่อไปนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้พวกเราได้เห็นถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆแน่นอนค่ะจะช่วยทำให้การรักษานั้นดีขึ้นเราก็จะก้าวเข้าสู่โลกอนาคตแห่งสุขภาพมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าถือว่าเป็นการแพทย์สมัยใหม่ที่ช่วยทำให้คนไทยมีสุขภาพดีและคุณภาพชีวิตที่ดีทั่วหน้าอย่างที่เรียนให้ทราบนั่นเอง
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ